ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ใครเคยเป็นไหมแบบใช้ทรีทเมนต์ยี่ห้อไหนๆก็ยังทำให้ผมเนี่ยแห้งชี้ฟูยังขาดหลุดร่วงอยู่นะคะ วันนี้นะคะเตยก็เลยไปเจอตัวเด็ดนะคะ อันนี้คือเพื่อนเนี่ยแนะนำอีกทีนะคะ เจ้า NP Beauty Treatment ตัวนี้นะคะ คือราคาเพียงแค่ 350 บาทกระปุกใหญ่มากๆเลย แล้วก็เตยใช้ไปนะคะ ผมขาดหลุดร่วงที่เคยเป็นอยู่นะคะ ก็หายไปเลย แล้วก็ผมดูมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ไม่แห้งไม่ชี้ฟูเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าเตยเนี่ยเป็นคนที่ย้อมผมบ่อยมากนะคะ กัดผมแต่ละทีนี่คือ 1-2 รอบเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใช้ปุ๊บจะเป็น
มาให้ดูกันเลยว่าผมของเราเนี่ยพลิ้วมากๆเลยหลังจากที่ใช้ทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ ดูมีน้ำหนักพลิ้วสวยเรียงเส้นนะคะ ไม่พันกันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ชี้ฟูอีกด้วยค่ะ เจ้าตัวทรีทเมนต์ตัวนี้
อย่าลืมไปหาลองใช้กันนะคะ เจ้า NP Beauty Treatment ตัวนี้นะคะ ดีมากๆเลย